สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีของดีเข้ามาเยอะนะครับ เป็นของดีปีลึก เป็นมีดปีลึกๆนะครับ พอดีมีน้อง คนหนึ่งนะครับ เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดเลยนะครับ เขาก็บุกตามบ้านต่างๆเนี่ย ได้มาค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับนี่ช่วงนี้นี่รับเข้าเยอะมากนะครับ ใครที่ชอบของดีปีลึกเนี่ยทักมาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเริ่มที่ มีดมหามงคลมนพระการนันทกาวุธ ออกปี หกสิบ ทีนี้ก็จะเป็นขนาดใบ สองจุดห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ ห้า นิ้ว นะครับ ตอกลายได้สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพิชัยรัก เล่มนี้นี่หมายเลขหนึ่งแปดศูนย์ จำนวนสร้างเพียงห้าร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ ก้นอุดมวลสาร แล้วก็ชุบน้ำทิพย์ พระมนคุณพระการ ด้านฝักทำจากไม้โบสถ์มหาอุดพญาพิชัยดาบหักวัดขวางชัยภูมิอายุกว่าสองร้อยปีเลยนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่ หายากเลยในปัจจุบันนะครับ มีปลาแบบนี้นี่ น่าใช้น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนอีกเล่มก็จะเป็น มีดมหามงคลมนพระการนันทกาวุธปีหกสิบเช่นกันนะครับ แต่ในนี้ก็จะเป็นขนาดใบห้านิ้ว ยาวรวมประมาณ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดพิชัยรักนะครับ เล่มนี้นี่หมายเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็สร้างน้อยมากๆเลยนะครับ สร้างเพียงแค่ยี่สิบเล่มเท่านั้นนะครับ ก็จะมีอุดตะกรุดทองแดงจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆอยู่ที่กันมีดตรงนี้เลยนะครับ กดอุดมวลสารนะครับ แล้วก็ชุบน้ำทิพย์พระมนคุณประการ ด้านฝักทำจากไม้โบสถ์มหาอุดพญาพิชัยดาบหัก วัดขวางชัยภูมิอายุสองร้อยกว่าปีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาข้อมูลกันนะครับก็คือ พิธีบวงสรวงองค์เจ้าพ่อพระการ มีดมหามงคลพระการนันทกาวุธ บารมีหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนเมตตาอนุญาตให้จัดสร้างนะครับ โดยวาระที่หนึ่งเนี่ยวันที่ห้าธันวาคมปีหกสิบเนี่ย ชมรมพิชัยรักษ์ ได้ทำพิธีบวงสรวง ขอเทวบารมีองค์เจ้าพ่อพระการประสิทธิ์ให้สมกับนาม เทพศาสตราและได้อัญเชิญน้ำทิพย์พระมนจากบ่อน้ำทิพย์เวียงเจ้าเงาะ อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมเข้าพิธีอันเป็นมงคลนี้ด้วย แล้วก็ในวาระที่สองวันที่สิบธันวาคมปีหกสิบจะได้นำมีดทั้งหมดเข้าพิธีพุทธาภิเษกและชุบน้ำทิพย์พระมนโดยหลวงปู่พัดเมตตาเป็นประธานในพิธีณวัดดอกไม้อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ เจตนาการสร้างดีวิธีเข้มขลังปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัดแบบนี้นี่หาไม่ได้ง่ายนะครับถือว่าเป็นของดีปีลึกถ้าได้สนใจนะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดยันครูไตรมาสปีหกสามนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดไตรมาสปีหกสามขนาดใบห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วนะครับเป็นมีดวาระพิเศษวัดสร้างเองปลุกเสกวิธีใหญ่ ไตรมาสปีหกสามเต็มๆนะครับ ตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลัง นะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับไม่ซ้ำแบบรุ่นใด นะครับต่อโค้ดพัดเก้าเก้าและก็โค้ดพอสาราชัดเจนเลยนะครับ เล่มนี้นี่พิเศษนะครับหมายเลขห้าเก้าห้านะครับ ตามโบราณอาจารย์นะถือว่า เป็นเลขหาบเงินหาบทอง เงินทองไหลมาเทมาเลยนะครับ ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับห้าเก้าห้า นะครับ ด้านตัดแบบนี้นี่สร้างน้อยเพียงหกร้อยเล่มเท่านั้น ด้านฝักทำจากไม้ประดู่สันลังเก่าอายุเกือบเกือบร้อยปีนะครับ สภาพสวยมือหนึ่งมีสายสิญจน์ในวิธีพันให้ด้วยนะครับ มวลสารในกันมีดก็จะมีผลทุกคุณหลวงพ่อเดิมสองสี่เก้าสองเกศาชันมาหลวงพ่อพัด ผงสำเร็จรุ่นฟ้าผ่าปีหนึ่งสองของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผงพุทธคุณดวงเศรษฐี และ ผงนั่งตั่งรุ่นแรกของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผงพุทธคุณหลวงปู่อ่อนวัดไผ่สาลี นะครับผงงาช้างจากงาแกะสลักนะครับผงไม้เสาโบสถ์เก่าวัดตะเคาะนะครับที่ใช้ในการทำมีดเพชรทันนะครับผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดหนองหลวง นะครับตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเดิมยัง ท่านสร้างไว้นะครับผงไม้งิ้วดำนะครับดอกดาวเรืองบูชาพระประธานพิธีเสาห้าปีหกศูนย์ นะครับ ผงไม้กันเกลา เสาศาลาหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้นะครับทันยุคของหลวงพ่อเลยนะครับท่านที่มองหาอยู่ก็ทักษะมาได้นะครับ จุดรายการจะเป็นนะครับ มีดรุ่นมหาบารมีปุญญกาโม นะครับเป็นมีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปีหกสี่ขนาดใบห้านิ้วยาวรวมประมาณสิบนิ้วต่อโค้ดพัดร้อยชัดเจนนะครับ ตอกลายยันครูแล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังนะครับ เล่มนี้นี่ ตอกหมายเลขสามหกที่สันมีดนะครับ ผลรวมเป็นเก้าเลยถือว่าเป็นมงคลสุดๆเลยนะครับสร้างน้อยเพียง หนึ่งพัน เล่มเท่านั้นนะครับ ด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่า อายุก็เกือบร้อยปีนะครับ มวลสารก็แน่นๆเลยนะครับอาทิเกศาชานหมากจีวรสีพึ่งครั่งแล้วก็ผงเศษต่างมากมาย นะครับ ท่านที่มองหาอยู่นะครับของดีแบบนี้นี่ก็ทักษะมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นมีดขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ที่หลุดเข้ามานะครับหายากมากนะครับในปัจจุบันก็คือ มีดปากกา สองจุดห้า นิ้วปีหกสามนะครับนี่ถือว่าเป็นมีด ต้นปีนะครับช่วงช่วงที่หลวงพ่อท่านโด่งดังนะครับ ซึ่งเจ้าของมีดเนี่ยไปต่อแถวเอา นะครับ ดังนั้นนี่ เป็นมีดที่จับฉลากได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นนี่คนไปต่อคิวนี่เยอะมากๆนะครับ ไปกันหลายร้อยนะครับ แต่คนที่จับฉลากได้เช่ามีดเนี่ย มีเพียงแค่ไม่ถึงร้อยคนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเล่มนี้นะครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้นี่ถือว่านิยมเลยนะครับ ส่วนอีก สองเล่มที่เห็นก็จะเป็นมีดขนาดปากกา ปีห้าเก้านะครับ ซึ่งมีดชุดนี้นี่ ยังไม่ต่อโค้ดนะครับเพื่อนแต่เป็นมีดที่ดูง่ายมากๆนะครับ อย่างเล่มนี้นี่ก็ลายต่อคือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีความสวยงามปราณีตในแบบฉบับของมีดเก่านะครับ พิเศษนะครับก็จะมี รอยลงเหล็กจานแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ส่วนอีกเล่มเนี่ยถ้าใครมีมีดหอฉัน สองจุดห้า นิ้วอยู่ในมือเนี่ย สามารถเปรียบเทียบลายตอกฝีมือช่างได้เลยนะครับเนี่ยครับ มีความคล้ายกันมากๆนะครับกับมีดหอฉันปีห้าเก้า นะครับ เพียงแต่ถ้ามีดหอฉันเนี่ยจะตอกคำว่าหอฉันตรงนี้นะครับ แต่นี่จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ แล้วก็หอฉันเนี่ยก็จะเป็นด้ามตัดแต่นี่จะเป็นด้ามจำปี นะครับพิเศษก็มีรอยจานเช่นกันนะครับเป็นรอยลงเหล็กจานนะครับซึ่ง ยุคนั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านยังไหวอยู่นะครับแต่พอหลังๆมาเนี่ยเริ่มจะ จานหมึกนะครับแล้วก็มีแผลกดทับที่มือ จน ยกเลิกการจานไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ หลังๆมานี่ก็จะมีลายมือของหลวงพ่อแท้ๆนะครับแต่น้อยมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะมาฟังคำทำนาย ตามตำราพรหมชาตินะครับเป็นคลิปที่ห้านะครับ ยังไงก็ติดตามกันเลยนะครับ สำหรับ ปีนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายที่อายุ สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ด ห้าสิบสาม หกสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนผู้หญิงที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด สามสิบสาม สี่สิบห้า ห้าสิบเจ็ด หกสิบเก้า อยากจะบอกว่านะครับ ยินดีกับท่านด้วยนะครับคุณตกเรือนปราสาท ซึ่งเรือนนี้เป็นเรือนที่ดี จากสิบสองเรือนทั้งหมดนะครับ ทรัพย์บารมีอำนาจวาสนามาเต็มนะครับ ปีนี้นี่เป็นปีที่ดีสุดสำหรับ คุณนะครับหวังสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดเนี่ย ปีนี้จะสมปรารถนาเลยนะครับบ้านรถที่ดินชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สมบัติ ที่ปรารถนาจะได้สมใจนะครับ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเนี่ย ค่อนข้างที่จะมากนะครับ หนี้สินต่างๆที่ติดหนี้อยู่ก็จะสามารถปลดหนี้ได้นะครับปัญหาเรื่องของการเงินการงานเนี่ย ก็จะคลี่คลายไปด้วยดีนะครับ ที่สำคัญนะครับคนที่ประสงค์ร้ายกับเราเนี่ยคิดร้ายกับเราเนี่ย อาจจะแพ้ภัยตัวเองนะครับหรืออาจจะ กลายจากศัตรูเป็นมิตรก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นปีที่บุญบารมีที่เคยสร้างมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะส่งผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับส่งผลให้ดวงของเราสุขสว่างกระจ่างใสมากที่สุดนะครับ สดใสดุจ ดังแสงพระอาทิตย์เลยนะครับ
การงานเจริญรุ่งเรืองอย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้คนนิยมชมชอบ คนในที่ทำงานคอยอุปถัมภ์คนที่เคยผิดใจก็จะเข้าใจกันและกลับมาดีกับเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่ นะครับดีในทุกๆเรื่องทุกๆด้านเลยสิ่งใดที่เคยคาดหวัง ไว้ว่าอยากจะมีอยากจะได้เนี่ยนะครับปีนี้ นะครับขอให้ลงมือทำนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หมั่นทำบุญเจริญภาวนาแผ่เมตตา ทำสมาธิรักษาศีลนะครับสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างเจดีย์วิหารตามกำลังนะครับ แล้วก็ปรับฐานดวงให้ดี นะครับก็คือในแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ย ประสบความสำเร็จแบบ พุ่งกระฉูดนะครับบางคนก็ค่อยๆเป็นค่อยไป แต่อยากจะให้ฟังแล้วเอาไปคิดนะครับอย่างที่ฟังมาแล้วนะครับปีนี้เราดี เราควรจะมีกำลังใจในการที่จะทำดีนะครับเพื่อจะให้ผลดีนั้น ไม่สูญเปล่านะครับ เพราะว่ามีช่วงระยะเวลาเพียงหนึ่งปีแบบนี้นี่ นะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ย คิดดีทำดีกลับมาทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมีแน่นอน นะครับ สำหรับท่านใดที่ ผ่านไปเที่ยวแถวๆเขาใหญ่นะครับ อย่าลืมแวะวัดโต่งต้นนะครับ ซึ่งอยู่แถวโรงแรมคีรีมายาเขาใหญ่นะครับอยู่ไม่ไกลกัน นะครับ ที่นั่นนี่จะมี หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ นามของท่านก็คือหลวงปู่ศรีนะครับท่านสามารถที่จะทายทักดวงชะตาพรหมชาติได้ อย่างแม่นยำนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับก็คือได้รับการทำนายมา ถือว่าตรง มากๆนะครับ แล้วก็แวะเข้าไปทำบุญนะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ใครสายมูสายเสี่ยงโชค นะครับลองเข้าไปดูก็ได้นะครับ ตอนนี้นี่หลวงพ่อท่านกำลังสร้างบันไดนะครับเพื่อขึ้นไปสักการะหลวงพ่อทององค์ใหญ่ นะครับใครอยากจะร่วมบุญก็ หมายเลขบัญชีก็ขึ้นให้แล้วนะครับ
ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน